เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็มีทั้งข้อดีและข้อบกพร่องครับ บางอย่างเจอแล้วแก้ไขก็ดีไป แต่บางอย่างเจอแล้วก็ยังปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นก็มี ในยุคนี้มีนวัตกรรมเทคโนโลยีมากมายครับ ที่เกิดขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ซึ่งในหลาย ๆ นวัตกรรมนั้นเองก็แอบมีช่องโหว่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าช่องโหว่นี้เองครับ ก็จะเป็นช่องทางให้แฮกเกอร์สามารถเข้ามาโจมตีเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ครับ โดยวันนี้ทาง Active Cyber News มีข่าวสารเกี่ยวกับช่องโหว่มาเล่าให้ฟังกันครับ มีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ ข่าวแรก ช่องโหว่ที่เกี่ยวกับพอร์ต Thunderbolt ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์มากกว่าล้านเครื่อง สามารถถูกล้วงข้อมูลไปได้ภายในไม่ถึง ห้า นาทีเท่านั้น Thunderbolt เป็นพอร์ต interface ที่ออกแบบโดยบริษัท Intel ร่วมกับ Apple ครับ เพื่อใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกด้วยความเร็วสูง เช่น RAID Array Network Interface และอื่นๆ การโจมตีรูปแบบใหม่นี้สามารถทำให้แฮกเกอร์เข้าถึงข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นเหยื่อได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีเท่านั้นครับ โดยข้อมูลการวิจัยจากนักวิจัยด้านความปลอดภัยจาก Eindhoven University of Technology จากประเทศเนเธอร์แลนด์กล่าวว่า ช่องโหว่ ThunderSpy ได้รับการขนานนามว่าเป็นวิธีการโจมตีที่ส่งผลกระทบต่อเครื่องที่ติดตั้งพอร์ต Thunderbolt ซึ่งผลิตระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งเครื่องที่ผลิตในช่วงเวลานี้นะครับ เป็นเครื่องที่ใช้ระบบปฏิบัติการหลักทั้ง สาม ระบบครับ นั่นก็คือ Windows Linux และ Mac โอ เอส ครับ เจ้ารูปแบบการขโมยข้อมูลผ่านทางคอมพิวเตอร์นี้นะครับ มีชื่อเรียกน่ารักน่ารักว่า EvilMaidAttack ครับ ซึ่งด้วยวิธีนี้นะครับ แฮกเกอร์จะใช้เวลาเพียงไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น ในการเข้าถึงข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นครับ จากข้อมูลล่าสุดได้มีการเปิดเผยช่องโหว่ถึง เจ็ด รายการครับ ที่แฮกเกอร์จะสามารถเข้าไปขโมยข้อมูลจากฮาร์ดไดรฟ์ได้ และคาดว่าจะกระทบกับการใช้งานพอร์ต Thunderbolt ในทุกเวอร์ชันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่ง สอง Mini Display Port และเวอร์ชันสาม ที่เป็น ยู เอส บี ซี ซึ่งในส่วนของ เจ็ด รายการนั้นก็จะเป็นตาม list นี้เลยครับ จริงๆ แล้วประเด็นเรื่องความปลอดภัยของพอร์ต Thunderbolt เนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วครับ เมื่อมีทีมนักวิจัยกลุ่มหนึ่งที่สามารถค้นพบช่องโหว่ของพอร์ต Thunderbolt ที่ชื่อว่า Thunderclap แต่ก็ยังโชคดีครับที่เจ้าช่องโหว่ Thunderclap นี้นะครับ สามารถป้องกันได้โดยปรับตั้งค่าในระบบที่ชื่อว่า Security Level ซึ่งเจ้าระบบ Security Level นี้นะครับ เป็น interface ที่มีให้ใช้กับเครื่องที่มีการติดตั้งพอร์ต Thunderbolt อยู่แล้วครับ แต่เมื่อเทียบกับเจ้า ThunderSpy แล้วเนี่ย เจ้าระบบ Security Level กลับไม่สามารถป้องกันอะไรได้เลย เพราะว่าลักษณะการโจมตีของเจ้า ThunderSpy ถูกออกแบบมาเพื่อให้หลบเลี่ยงการตรวจจับของระบบ Security Level นั่นเองครับ ถึงแม้จะเป็นระบบที่เพิ่งออกมาใหม่เลยที่ชื่อว่า Kernel Direct Memory Access หรือ ดี เอ็ม เอ ซึ่งเจ้าระบบนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้เองครับ โดยเจ้าระบบดังกล่าวยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีของ ThunderSpy ได้เช่นกัน กลุ่มนักวิจัยได้มีการสรุปข้อมูลกันครับว่าถึงแม้จะมีการออก patch ขึ้นมาเพื่ออัปเดตอุดช่องโหว่ให้กับตัว ThunderSpy แล้วก็ตาม ก็ยังไม่สามารถป้องกันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งในส่วนของตัวช่องโหว่นี้เองก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาในขั้นถัดไปของพอร์ต Thunderbolt ในเวอร์ชันสี่ ด้วย รวมไปถึงทาง Intel เองก็ออกมายอมรับในส่วนของข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับ และก็ยืนยันว่าจะไม่มีการออก patch อัปเดตใดๆ เพื่อมาแก้ไขช่องโหว่ ThunderSpy นี้ คำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่มีการใช้อุปกรณ์ที่มีการติดตั้งพอร์ต Thunderbolt นั่นก็คือ ควรจะต้องมีการปิดการใช้งานพอร์ต Thunderbolt ไปก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลของเพื่อนๆเองด้วยนะครับ ข่าวต่อไปอาจจะเป็นข่าวดีของเพื่อนๆที่มีการใช้ระบบ Microsoft Windows ก็ได้นะครับ เมื่อ Microsoft ประกาศ patch อัปเดตอุดช่องโหว่ที่มีผลกับ Windows ทุกรุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เจ้าตัวช่องโหว่ดังกล่าวนี้นะครับ แฝงตัวอยู่ในองค์ประกอบของ Windows มานานนับ สิบ ปีครับ ซึ่งเจ้าตัวองค์ประกอบดังกล่าวมีหน้าที่ในด้านของการควบคุมระบบการพิมพ์บน Windows ครับ ซึ่งช่องโหว่นี้อาจมีโอกาสถูกอัปเกรดและเรียกใช้งานจากแฮกเกอร์ได้นั่นเองครับ ช่องโหว่ตัวนี้ชื่อว่า PrintDEMON ครับ ที่อยู่ใน Windows Print Spooler Component บนระบบปฏิบัติการ Windows ตั้งแต่ Windows เอ็น ที สี่จุดศูนย์ ที่มีวางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และเจ้าส่วนประกอบดังกล่าว ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมามากครับ แม้แต่ Windows จะมีการเปลี่ยนเวอร์ชั่นไปเท่าไหร่แล้วก็ตาม โดยเจ้าตัวช่องโหว่นี้นะครับ ถูกค้นพบโดยคุณพีเล็กฮาร์เบอร์และคุณโทเมอร์บาร์จาก Safe Branch Lab ครับ ความเป็นไปได้ที่จะมีการอัปเกรดเจ้าช่องโหว่ตัวนี้นะครับ เนื่องจากเจ้าตัว service ของ Windows Print Spooler Component มีการอนุญาตให้สามารถแก้ไขไฟล์ระบบได้ครับ แฮกเกอร์จึงสามารถเรียกใช้ได้ง่ายขึ้นในเวลาที่จะใช้โจมตี โดยแฮกเกอร์สามารถติดตั้งโปรแกรม ตรวจสอบ แก้ไข หรือแม้แต่สร้าง User ที่มีสิทธิ์ระดับ Administrator บน Windows ได้เลยครับ โดยเจ้าตัวช่องโหว่นี้ในปัจจุบันก็ยังมีการตรวจพบอยู่บน Windows เจ็ด Windows แปด และ Windows สิบ ไม่เว้นแม้กระทั่ง Windows Server สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และ สองพันสิบเก้า ด้วยครับ เจ้าตัวช่องโหว่นี้นะครับ ระบุรหัสเป็น ซี วี อี ขีดสองศูนย์สองศูนย์ ขีดหนึ่งศูนย์สี่แปด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวช่องโหว่นี้ไม่สามารถโจมตีจากระยะไกลได้ครับ ทาง Microsoft มองว่าช่องโหว่นี้ไม่น่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นได้ เพราะว่าการโจมตีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแฮกเกอร์เข้าสู่ระบบบนเครื่องที่ได้รับผลกระทบ และต้องใช้โปรแกรมและสคริปต์ที่เขียนขึ้นมาเป็นพิเศษเท่านั้นจึงจะสามารถโจมตีได้ครับ ช่องโหว่นี้ได้รับการแก้ไขไปเมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดย Microsoft มีการออกแพทอัปเดตช่องโหว่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จุด ลักษณะการแก้ไขก็คือ Microsoft ได้มีการเปลี่ยนวิธีการเขียนข้อมูลของ Service Windows Print Spooler Component ครับ ทั้งนี้ทาง Active Cyber News ขอแนะนำให้เพื่อนๆมีการอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ แต่อ่าทาง Microsoft มีการแจ้งเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าระบบปฏิบัติการที่ทาง Microsoft ไม่สนับสนุนแล้วนั้นจะไม่มีการออกแพทออกมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีการใช้ระบบปฏิบัติการที่ต่ำกว่า Windows เจ็ด ลงไป อาจจะต้องเสียใจด้วยที่ตัว service ดังกล่าวอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขครับ ติดตามข่าวสาร Cyber Security ที่น่าสนใจจากทาง Active Media ที่ Active IT Channel ได้ทุกวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการย้อนดู อี พี หลังๆนะครับ สามารถกดดูจากลิงก์ที่บอลได้แปะไว้ให้ในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้บอลและ Active Cyber News ขอตัวลาไปก่อน แล้วสัปดาห์หน้าบอลจะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับระบบ ไอ ที ต่างๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ไอ ที ที่น่าสนใจ รวมทิปการใช้งาน ESET ดีๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ Active IT Channel ส่วนถ้าต้องการรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกดูจากบนหน้าจอได้เลยนะครับ